สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ คลิปนี้เรามาดูความน่ารักดุกดิกของน้องเพลงกันนะคะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้น้องเพลงจะทำอะไรนะคะ จะสำเร็จหรือเปล่านะคะ คลิปนี้น่ารักมากเลยนะคะ น่าหยิกน่าหยอกมากเลยนะคะ เต้าน้องเพลงนะคะ นับวันยิ่งน่ารักขึ้นทุกๆวันนะคะ
ละบอ
โอ้
นี่มาแล้วพี่น้อง มีแต่คนอยากเห็นมีแต่คนถามหาบักหลาเลย
สวัสดีค่ะ
แรงมาก
โอ้
ยับปาก
เป็นลม
ยับปาก
เออ
นี่ไงเล่นเล่นกินเข้าเหรียญน้ำมันกับโฮมเกิร์
สวัสดีค่ะ
นี่น้องเพลงมาแล้วเด้อพี่น้อง ไปผู้ใดถามหาเนี่ยพี่น้อง ตู้เตอร์ได้บอกอยู่บอก
บอกผู้จักผู้จักผู้จักเลย
เออเอาปาก
เนี่ย
เออเขาอันถามฉันนี่ล่ะ โปรดแล้ว นี่ไง น่ารักอีหล่ะตาฮักแฮงพะนะ
ขอบคุณค่ะ
เลิศ ฉันเอิญบักโดนฉันเอิญบักโดนเลย
ไม่เงียน
เฮ้ย จะไปสื่อคอนแทคเลนส์มาสิบเอ็ดคู่
ขอใส่ได้ไหมนี่
เอาเดี๋ยวล่ะ
ไม่ขอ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 ใส่เองเป็นไหนเขาไง
เบยเดี๋ยว
ตาบอดมาเลย ไอ้ตารู้จะใส่ตา
ได้ก่อน
รู้จะใส่ตา เอามา
อืม
โอ้ยเขาถอด
กล้าใส่อยู่มั้ง
ขอใส่เองนะ
คนตาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
สิใส่สีหยัง
สีดำ
น้องเพลงน่ารักทุกวัน
ใส่สีน้ำตาลไอ้ก็ใส่สีน้ำตาลเด้
พี่ใส่
นี่เด้อ
บ้าตายตัวนั้น
ไอ้ใส่สีน้ำตาลเด้
แม่ขอใส่สีเทาแน่ เอามาเอามา
ที่นี่
ถ้าโจรอันนี้แล้วหรอ
เอา
รอเด้ <laughs> มันรอเด้มันนอน
นั่นน่ะ
พี่ใส่
พี่หมอท่านี่บ่รอ
โดย
<laughs> ยังคือนางกอซอดีนะ
เมา มามาขอใส่เองนะยังไงเนี่ย
แกถือว่า
เกิดคือนอนเป็นตะลิตุนเนี่ย
อุ้ย
อันนี้
ไม่ใช่แก
ไม่บอกให้ไม่ทายเลย
บอก
ถ้าใครถ่ายแล้วมันเสือ สีมันหูเลย
น้องเพลงคิดถึงแท้นั่นดิ คนนี้แหละเพลง คนนี้แหละ
สวัสดีค่ะ พี่หอคือกันจ้า สวัสดีค่ะ
คนที่ตัดชุดให้หนู
ขอบคุณที่ตัดชุดให้หนูนะคะ
สี่สุดนะ เบอร์เป็นจิกาใส่บอแกะเราต้องใส่เด้อ
โอ้ย บอ
ก็ได้ค่ะ
บอใส่ ยี่ไม่คือไม่แต่ใส่ไงเนี่ยหัวหลอกอ่ะ
อะไรก็
ยี่ไม่คือใส่ไงค่ะแก มา
เราจะจบ
เป็นรอย
หาไหมมันเฮียเด้อ เออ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 หามละเอ้ยเอาออกมาก่อนมันปีกน่ะนะเอาไปเอามา
บ่ใส่เหรอ
ใช่ค่ะอุ้ยแม่น้องเพลงก็ใส่ได้อยู่นะเมื่อกี้
บอ บอบอ
มาเลยใส่ให้
บอบอใส่บอกซื้อบ่ใส่
อ่ะ อุ้ยคอนแทคเลนส์นี่สวยมาก เทาน้ำตาล
บ่ใส่เหรอ บ่หรอกล่ะบ่หนูบ่ใส่คอนแทคเลนส์หนูใส่เป็นน้ำตาไหลเหรอ
เดาเนาะสูลอยเฮาเกีย เบอร์
ไม่ได้คนเอิญหนูไปกันนะจ้าไปแต่งตัวก่อน
ไปลูกไป
แอดไม่ได้โม้เกินจริงใช่ไหมคะ นับวันน้องเพลงยิ่งน่ารักสดใสมากเลยนะคะ ยิ่งเวลาที่น้องอยู่กับพี่ๆนะคะ จะน่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นน้องที่ เป็นน้องสาวที่ดุกดิกดุกดิกน่ารักมากเลยนะคะ สุดท้ายนี้แอดก็ขอขอบพระคุณคลิปดีๆนะคะ จาก เฟซบุ๊กของพี่นิวตันนะคะ แล้วก็ขอบคุณภาพสวยๆจาก เฟซบุ๊กน้องเพลงพิมรดานะคะและทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ